ค่ะหลังจากที่แนะนำไปแล้วนะคะว่าส่วนหนึ่งเราจะทำแกงเนาะ เราก็จะไปโขลกพริกแล้วเราก็เอามาแกงนะคะเพื่อนๆนี่คือแกงเห็ดปวกไก่น้อยนะคะนี่ค่ะนี่ แอดวายก็จะโขลกพริกไม่ละเอียดมากนะคะเพราะว่าจะจะทำให้เผ็ดมากไปถ้าโขลกละเอียดนะคะ แอดวายก็จะมา มาแกงนะคะแต่แอดวายขอช้อนส่วนตัวที่เป็นฟองออกก่อนนะคะเคยบอกไปแล้วนะคะว่าที่เป็นฟองก็คือเป็นเป็นปลาร้านะคะที่เราใส่ลงไปเนาะ เพื่อความสีสันสวยงามเราก็ตักออกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตักออกนะคะ ตักออกก่อนนะ นะคะเราก็ตักออกเนาะ เพื่อเรา จะได้ไม่อ่า อาหารจะได้ไม่เสียนะคะ นะคะแอดไวก็ตักออกเนาะ ตักออกบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะเพราะว่ามันก็ไม่มากนะคะแอดไวใส่น้อยๆนึงเนาะไม่ได้ใส่เยอะ เนาะไม่ได้ใส่ หมดเลยนะคะ นะคะ แกงแบบแบบบ้านๆเรานะคะแกงแบบ ท้องท้องทุ่งเลยเนาะ สดๆเลยแล้วก็เอามาแกงนะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้เตาถ่านด้วยนะ นะคะ ก็ประมาณว่าวันนี้แอดไวใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าชอบชอบชอบน้ำค่ะชอบน้ำเนาะดูสี สีดำๆก็คือเป็นปลาร้านะคะปลาร้าเนาะ เป็นปลาร้า ก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะแล้วเราก็ค่อยเอาผักใบแมงลักหรือว่าผักคุณตู่เนาะ มาใส่ให้หอมๆเลย เราก็จะได้อาหารบ้านๆอีกประเภทหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มาทำ ทอด กรอบ เห็ดให้น้องจีด้านะคะ เราได้มาเราได้อาหารแล้ววันนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปลง เหนื่อยให้ยากเลยเนาะ ค่าใช้จ่ายสูงทุกวันนี้อะไรที่พอใช้ได้เป็นบ้านเราก็ เรียบร้อย ไปด้วยไปซื้อข้าวเหนียวมาแล้ว กำลังแช่อยู่นะคะ นะคะ พอเราเอาฟองออกมันก็จะมีสีโดดเด่นนะคะ แต่ก็จะมีพริกที่ลอยบ้างเนาะก็เราตำบุบๆหยาบๆเนาะเราไม่ได้ โขลกให้ละเอียดเนาะ นี่ สดๆนะคะ สดๆเลยเหมือนกับว่าเราได้กินเห็ด เห็ดเข็มทองเนาะเพื่อนๆเคยกินเห็ดเข็มทองยังไงก็อย่างนั้นนะคะ แต่บ้านแอดไปวายไม่มีเห็ดเข็มทอง ไม่มีนะคะแล้วก็ใช้นี่แหละนึกว่าเป็นเห็ดเข็มทองก็แล้วกันเนาะ โอเค เดือดแล้วเนาะ เดือดประมาณสิบยี่สิบนาทีแล้วนะ ทีนี้แอดวายก็จะมาใส่ละใส่ผักใบแมงลักเนาะ ใส่เยอะๆเลยจะได้หอมๆ ใส่แล้ว มีใบผักติ้วด้วยนะ มีใบผักติ้วด้วยเด้อ ใบผักติ้วด้วย รับรองหอมกลุ่นเลย ก็จะเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะคะเพราะว่าผักติ้วเขาจะ เปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมา ทอด ทอดให้น้องจีด้าแล้วเห็ดนี่นะคะ น่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะ ปลา